ของน้องบุ๋มก็คือ ใช้ไม่ได้เปิดไม่ติด ไม่เอี่ยม ซื้อมาแล้วก็เพิ่งแกะ แต่ว่าพัง
พี่นาฏ แลน นาฬิกามีไหมคะวันน
มีคีรับ
้
วันนี้มีหลายอย่างมาก
ทักข้อความเพจก่อนแล้วถึงจะพิมพ์รหัสติดนะคะเริ่มไปทักข้อความ เพจได้เลย
เขาพับแขนเสื้อตามที่หนูบอก
พี่พีตีกอบอยางแต่งโป๊
โอ้
ใครโป๊คะ ไม่มีนะ
คิวได้แล้วเหรอ
อ๋อยัง น้ำพริกกระเด็นเข้าตา
อ๋อ
อุ้ยมันแจ้งเตือนไหมอะหรือมันไม่แจ้งเตือนอะ
พี่บุ๋มขอทิชชู่หน่อยนะขอบคุณค่ะ
เอาเลยมันแจ้งเตือนไหมพี่เก่งหนูว่าไม่แจ้งเตือนเลย
มาแล้ว มาแล้ว
มีเมอร์ไหมคะมีค่ะ
เมื่อคืออะไรเหรอ
เมอรีน่า
อ๋อ
คิดเอง
เราจับอะไรละ น้องไม่ดูอ่ะ
ตลกดี
พี่จุ๋ม พอพระเออบอใบไม้
ตลกตรงที่แกะมือถือออกมาอุตส่าห์จะมาใช้พัง
มันเตือนเตือน
อืม
แจ้งเตือนนะ ดูสีก่อนนะคะ
เอออันนี้บอใบไม้
อร่อยอ่ะ
เออ
มาแล้ว
เพชรชมพู กำไร กำไรเพชรชมพู อันนี้ อันนี้ เออ ปากกา อันนี้ปากกาฉัน
ไม่รับ
อืม
รอสบู่ค่ะ
ไม่เจอ
สบู่คือ
สบู่
เธอได้
พิมพ์ได้เลยครับ สบู่
เฮ้ยมันไม่ขึ้นน่ะคนไม่ขึ้นน่ะพี่แก
อะไรไม่ขึ้นลูก
พี่พีพาบทอะไรอ่ะ
คนไม่ขึ้น
มาพี่พิมพ์ให้ยาว
คนไม่ขึ้นอ่ะ
ครับเปิดอะไรอ่ะ ได้ครับ
แฟนดูให้หน่อย
เออไม่เห็นยอดอ่ะ ไม่เห็นยอดคนดูอ่ะดูเห็นปะ
ทำไมล็อกหน้าจอไวจังอ่ะ
สบู่รหัสคือสบู่ศูนย์หนึ่งสาว
ดูดิ สบู่ศูนย์หนึ่ง
เอาไหมสบู่ มา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเอาไปสองก้อนจบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปค่ะวันนี้เริ่มเหรอใครเอาพิมพ์ได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
รอบเท่าไหร่รอบสบู่
สบู่ศูนย์หนึ่งค่ะ
สบู่หนึ่งแถมหนึ่งนะพี่จุ๋ม
หนึ่งแถมหนึ่งไป
คนไม่ขึ้นเหรอ
กันแดดมีแล้วใครเอาพิมพ์ได้เหมือนกันรหัสคือกันแดดเออพี่พีท
สบู่หนึ่งแถมหนึ่งนะ อันนี้พอ
เขา
พี่หนวดบอก
พาน
เขาตื่นเช้า
ต้องหาสมุต้องหาสมุดเขียวมาให้
มือหนูมีกลิ่นหมูกระทะ
แป๊บนึง สมุดเขียวไหน
อยู่ในนู่น
ไม่เห็นอ๋อ
โบใบไม้อะไร
เป็นทุกเพจเลยอ้าววันนี้มันวันมีปัญหาคนเป็นทุกเพจจบ
บอใบไม้
อ่ะเท่าที่ได้ไม่ติดเลย
โอเคเรามีของดีเยอะ
อ่ะมาเริ่มเลย
บอใบไม้หนึ่งสามเจ็ด
เอาไหนเราจะเริ่มด้วยอะไรหนู
กำไร
อยากได้อะไรคะวันนี้
สวารอฟกี้เพชรชมพูนะ
มีของ
อืม
นี่มี สวัสดีครับ มีเสื้อมาจาก ดิสนีย์นะมีแค่สองตัวครับ
ไม่ธรรมดานะวันนี้
ตัวที่คราวที่แล้วทุกคนบอกว่าอยากได้มันมีตุ๊กตา
อันนี้ฟ้า
มิกกี้ห้อยมาอย่างนี้นะครับ
อืม
อ้าวพี่เก่ง
ค่ะ
ส่งกันเนี่ยเขาส่งทีมออกมา
ของดิสนีย์นะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากรหัสอยู่ไหนวะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
มีแค่สองตัวนะครับตัวหนึ่งอกสี่สิบหกอีกตัวหนึ่งอกสี่สิบแปด
อืม ไหน ได้ เป็นรหัสอะไร
ตัวอกสี่สิบหก
รหัสเพชรอะ
ราคาสองพันหนึ่งนะตัวละสองพันหนึ่งนะครับได้ตุ๊กตาไปด้วย
แล้วแต่
ที่เราที่แล้วขายดิบขายดีมาก
อืมได้เออแล้วข้างหลังอะ
ที่พี่พีใส่
ติดข้างหลังอะเออหรือเออเออนั่นแหละข้างหลัง
ใช่ไม่มีแล้วนะมีสองตัวสุดท้ายนะได้มาแค่สองตัวครับ
พอข้างหนึ่งสามแปด เราไปไอ้บนไม้หนึ่งสามแปด
ตัวละสองพันหนึ่งอกสี่สิบหกรหัสคือพอพานสามเจ็ดแปดนะครับ
ฟ้า
ถ้าเป็นอก สี่สิบแปดรหัสคือพอพานสามเจ็ดแปดครับเอา รหัสเดียวกันอีก
หืม
ฮะ
ไม่ไม่มันต้องคนละรหัสครับ
คนละรหัสค่ะ ทำไว้คนละรหัสนะพี่จุ๋ม
มันน่าจะเป็นอันเดียวรุ่นเดียวกันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้าพี่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ครับ สาม
รหัสเราซ้ำกันปะ
เจ็ดแปดคืออกสี่สิบหกนะครับ
อีกอันหนึ่งสามเจ็ดเก้า
ถูกใช่ค่ะ
ใช่ปะคะ
ทำรหัสเดียวกันไหมคะคุณพีท